คาถาบทนี้ใช้สวดเพื่อเสริมวาสนาบารมี ทำให้เป็นสง่าราศี มีเมตตามหานิยม เป็นหนึ่งในสรรพคาถาของหลวงพ่อเดิม เพื่อใช้อาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ มาประทับไว้ส่วนต่างๆ บนใบหน้าและศีรษะ โดยพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ ประทับอยู่ที่กระหม่อม พระพุทธเจ้าโกนาคม ประทับที่หน้าผาก พระพุทธเจ้ากัสสปะ ประทับที่ดวงตาทั้งสองข้าง พระพุทธเจ้าโคดม ประทับที่ใบหูทั้งสองข้าง และพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตร ประทับที่ลิ้น เป็นสิริมงคลมหามงคลอย่างยิ่ง แก่ผู้สวดพระคาถาบทนี้ของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ หรือหากใครได้ร่วมแชร์พระคาถาบทนี้ ชีวิตจะโชคดีมีสุขตลอดไป หากท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว โปรดตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน ละลาทิเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทเวเนตเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะเทวะ กันเนยะกาโร สีอริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน ระราทิเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทะเวเนตเต ทากาโร สีสากยะมุนี โคตโม ยะเทวะ กันเนยะกาโร สีอริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะกาโร กุกุกสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน ละลาทิเต พุทธ กาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนตเต ทากาโร สีสากยะมุนี โคตโม ยะเทวะ กันเนยะกาโร สีอริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะกาโร กุกุกสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน ระราทิเต พุทธ กาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนตเต ทากาโร สีสากยะมุนี โคตโม ยะเทวะ กันเนยะกาโร สีอริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะกาโร กุกุกสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน ละลาทิเต พุทธ กาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนตเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะเทวะ กันเนยกาโร สีอริย เมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง อาจารย์ท่านว่าให้สวดพระคาถาบทนี้ ก่อนคาถาบทอื่นๆให้ภาวนาวันละห้าจบ จึงจะเกิดความเข้มขลังยิ่งนักแหล หากคุณผู้ชมท่านทั้งหลายชอบคลิปนี้ช่วยเขียนคอมเมนต์ติชม กดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คณะจัดทำช่อง Aueaangkun ครับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข และขอให้ชะตาชีวิตของท่านทั้งหลาย พบกับความมั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กับช่อง Aueaangkun นะครับ สวัสดีครับ